วิศวะป่วนชวนรัก Episode 9 การต่อสู้และทางออก การประกาศความสัมพันธ์ของธารและแซ็คบนโซเชียลมีเดีย เปรียบเสมือนการจุดพลุกลางงานเลี้ยงที่เงียบสงบ สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ไปทั่วทั้งมหาวิทยาลัยและโลกออนไลน์ ชื่อของธาร ลูกชายนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง และแซ็คนักศึกษาหนุ่มหล่อหน้าหวาน ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง บางคนชื่นชมในความกล้าหาญของพวกเขาที่กล้าเปิดเผยตัวตนในสังคมที่ยังไม่เปิดกว้างนัก แต่หลายคนกลับแสดงท่าทีต่อต้านและวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าธารจะเป็นแบบนี้ เสียดายอนาคตจริงๆ ผู้ชายด้วยกันเนี่ยนะ ดูสิ พ่อแม่เขาจะว่ายังไง ลูกชายคนเดียวเป็นแบบนี้ เสียงซุบซิบและสายตาตัดสิน ลอยตามธารและแซ็คไปทุกที่ในมหาวิทยาลัย แซ็ครู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เขาพยายามแสดงออกอย่างเข้มแข็ง แต่ภายในใจกลับหวาดหวั่นและเจ็บปวดกับคำพูดที่ไร้มารยาทเหล่านั้น ไหวไหมแซ็ค ธารถามด้วยความเป็นห่วงในวันที่แซ็คดูซึมเศร้าเป็นพิเศษ แซ็คพยักหน้าช้าๆ ไหว นายเองก็ต้องเจออะไรเยอะเหมือนกันนี่นา ก็จริง ธารถอนหายใจ แต่ฉันไม่สนหรอก ขอแค่นายอยู่ข้างๆฉันก็พอ คำพูดของธารเป็นดังพลังวิเศษที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจของแซ็ค เขามั่นใจว่าเขาจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับทุกอย่างได้ ขอแค่มีธารอยู่เคียงข้าง แต่บททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดยังคงเป็นเรื่องของครอบครัว พ่อแม่ของธารไม่พอใจกับการกระทำของลูกชายอย่างรุนแรง พวกท่านรู้สึกว่าธารทำให้ครอบครัวต้องอับอายขายหน้า และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อแยกธารกับแซ็คออกจากกัน เย็นวันหนึ่ง ธารได้รับโทรศัพท์จากพ่อของเขา ด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดและเย็นชา กลับบ้านเดี๋ยวนี้ธาร พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย ธารถอนหายใจ เขาเข้าใจดีว่าการพูดคุยครั้งนี้จะต้องตึงเครียดกว่าครั้งไหน เมื่อไปถึงบ้าน ธารก็พบว่าพ่อแม่ของเขานั่งรออยู่ในห้องรับแขกด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด แกทำอะไรลงไปธาร แกไม่คิดถึงหน้าตาของวงตระกูลเราบ้างเลยเหรอ พ่อของธารตวาดเสียงดัง พ่อครับ ผมแค่ต้องการทำตามความรู้สึกของตัวเอง ความรู้สึกบ้าบออะไรของแก แม่ของธารพูดเสียงสั่นด้วยความเสียใจ แม่เลี้ยงแกมาอย่างดี ไม่เคยคิดเลยว่าแกจะเลือกทางเดินแบบนี้ แม่ครับ ผมรักแซ็ค ธารยืนยันหนักแน่น ผมรักเขาจริงๆ แกเลิกกับเขาเดี๋ยวนี้ธาร พ่อถึงกับชะงัก นี่คือไม้ตายที่พ่อมักจะใช้เสมอ แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป เพราะธารรู้ว่าเขาไม่สามารถทิ้งแซ็คไปได้ พ่อครับ ผมทำไม่ได้ ธารตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ถ้าแกไม่ทำพ่อก็ถือว่าแกไม่ใช่ลูกของพ่ออีกต่อไป พ่อของธารพูดเสียงดังลั่น แกพ่อแม่ของธารมองลูกชายด้วยความผิดหวังอย่างที่สุด พวกท่านส่ายหน้าอย่างอ่อนใจก่อนจะเดินเข้าห้องไป ทิ้งให้ธารและแซ็คยืนอยู่ด้วยกันท่ามกลางความเงียบสงัด แม้จะรู้สึกเจ็บปวดที่ครอบครัวไม่ยอมรับ แต่ธารและแซ็คก็รู้สึกโล่งใจที่ได้ตัดสินใจและประกาศจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจน พวกเขากอดกันแน่นเพื่อปลอบประโลมและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หลังจากคืนนั้นธารได้ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านมาอยู่กับแซ็คที่หอพัก พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่าย อาศัยเงินเก็บของธาร และพยายามหางานพิเศษทำเพื่อประคับประคองชีวิต ความลำบากที่เข้ามาไม่ได้ทำให้ความรักของพวกเขาลดน้อยลง แต่กลับทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น เวลาผ่านไป การเรียนของทั้งคู่ดำเนินอย่างเข้มข้น พวกเขาต่างก็มุ่งมั่นที่จะเรียนให้จบ เพื่อที่จะสร้างอนาคตที่ดีร่วมกัน ไทม์ที่เคยเข้ามาสร้างความสั่นคลอนก็ค่อยๆ ถอยห่างออกไป เขาเห็นถึงความรักที่แท้จริงที่ธารมีต่อแซ็ค และในที่สุดก็ได้ตัดสินใจยอมรับและก้าวไปข้างหน้า ในที่สุด วันสำเร็จการศึกษาก็มาถึง ธารและแซ็คสวมชุดครุยยืนอยู่เคียงข้างกันบนเวทีรับปริญญา ใบหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ พ่อแม่ของธารไม่ได้มาร่วมงาน แต่แซ็คก็เห็นแววตาของธารที่มองไปยังที่นั่งว่างเปล่านั้น ด้วยความหวังเล็กน้อย เราทำสำเร็จแล้วนะธาร ธารยิ้ม ใช่ เราทำสำเร็จแล้ว เขาจับมือแซ็คแน่น ต่อไปนี้คือชีวิตบทใหม่ของเรา พวกเขาจูงมือกันเดินลงจากเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือและเสียงแสดงความยินดีจากเพื่อนๆและอาจารย์
ถ้าชอบเรื่องนี้อยากสนับสนุนเรา สามารถโอนผ่าน QR Code ที่ปรากฏบนคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ถ้าชอบเรื่องนี้อยากสนับสนุนเรา สามารถโอนผ่าน QR Code ที่ปรากฏบนคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ